สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่รับชมสารคามบ้านทุ่งนะครับ วันนี้ ผมพามาชมการเตรียมงาน ฉลองสมโภช ของวัดป่าวังน้ำเย็นนะครับ ดูนะครับการเตรียมงานที่นี่ โอ้ วันงานน่าจะคึกคักนะครับ มี การเล่นไฟ นะครับ สวยงามนะครับ ตั้งแต่อยู่มา ยี่สิบ ปีนี่ โอ้เกือบไม่ใช่ ยี่สิบ ปีเกือบ สามสิบ ปีนี่ไม่เคยเห็นอย่างนี้นะครับ งานยิ่งใหญ่มากนะครับ การเล่นไฟแบบนี้ สวยงามนะครับ วัดป่าวังน้ำเย็น นะครับ ก็เชิญได้นะครับ คนที่ ไม่มีที่ไปในช่วงสงกรานต์นะครับนี่ วันงานจัดยิ่งใหญ่ครับ ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่จริงๆ นี่ฝั่งโน้นเป็นฝั่งวัดนะครับ ผมจำไม่ได้ว่าน่าจะฉลองสมโภชศาลานี่แหละครับ มาเที่ยวที่นี่ไม่ผิดหวังครับ ได้ชม ศาลายิ่งใหญ่นะครับทำด้วยไม้สัก มีการ เขาเรียกอะไรนะไอเวทีมวยด้วยนะครับ วันที่ สิบสอง เมษายน หกหก นะครับ วันที่ผมมาถ่ายในวันที่ เก้า เมษายนนะครับ งานยังไม่เริ่ม นะครับ ก็เชิญชวน พี่น้องนะครับ ที่ไม่รู้จะไปไหนก็มาที่สารคามนะครับ วัดป่าวังน้ำเย็นนะครับ ขอเชิญเลยนะครับ